มาแล้วมาแล้วนอนทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการมารับใช้ให้บริ
นทพมาแล้วมาแล้วนทพครับ วันนี้จะพาไปที่สนภสองนทพโดยพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสอง ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกล ดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรลูกรัง ขนาดกว้าง ห้า เมตร ระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร ณ บ้านสะแบง ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน ถึงบ้านคำเจริญ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรและขนส่งผลิตผลทางการเกษตรได้สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งโครงการนี้จะมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน แปดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คน ซึ่งขณะนี้ผลการดำเนินงาน ก็คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ อ่ะเหลืออีกนิดเดียวนะครับ พี่น้องทาง อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองหาน สองอำเภอ สองตำบล ต่อเนื่องกัน จะได้ใช้ถนน ถนนลูกรังระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางระหว่างตำบลระหว่างอำเภอเนี่ยเป็นปัญหาแทบทุกที่แหละครับ <laughs> เพราะว่าหน่วยงานที่จะรับผิดชอบเนี่ยโอ้ต้องคุยกันหลายเรื่อง ก็จะต้องอาศัยนักรบสีน้ำเงิน สำนักงานพัฒนาภาคสองนี่แหละเข้าไปดูแลพื้นที่ รอยต่ออย่างนี้นะครับ ไปที่นพค สองห้า อำเภอโพตากจังหวัดหนองคายนะครับ พันเอกอธิเมธสรุติเจริญวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้า จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนาออกปฏิบัติงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง ห้า เมตร ระยะทาง สองจุดศูนย์สี่ศูนย์ กิโลเมตร นั่นก็คือ สอง กิโลเมตรกับอีก สี่สิบ เมตรนะครับ ที่บ้านท่าสำราญ ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เส้นทางในการสัญจรได้สะดวกรวดเร็วนะครับ ขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว มีพี่น้องประชาชนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ หนึ่งร้อยเอ็ด ครัวเรือน ประชาชนก็ สองร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับ ผลการดำเนินงานก็คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว อีกไม่ช้าไม่นานก็จะสำเร็จลุล่วงพี่น้องได้ใช้เส้นทางกันนะครับ ที่นพค สองหนึ่ง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี พันเอกยอดธงสำราญ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยช่างพัฒนาพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าปฏิบัติงานขุดลอกลำน้ำห้วยพุง ที่บ้านคำอินแปลงตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้ง ในหน้าแล้งและก็แก้ปัญหาอุทกภัยในหน้าฝนนี่แหละครับบ้านเราเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งพอน้ำหน้าฝนน้ำมามากก็จะท่วมพอหน้าแล้งก็จะแห้งก็จะแล้งเนื่องจากว่าดินเป็นดินทรายเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งอุทกภัยแล้วก็เป็นการ ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกครัวเรือนนะครับหกร้อยแปดสิบสองคนตอนนี้ผลงานก็คิดเป็นร้อยละหกสิบห้า หกสิบห้านะครับใกล้จะเสร็จแล้วที่บ้านผือตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ พบกันใหม่ สุขีมันมันยืนมันยืนครับ
สวัสดีครับ ผมนายทรงศักดิ์มาลายชนนะครับ หมู่บ้านพรหมานุสรณ์หมู่ที่เก้าตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนพคสองสามนะครับที่มาสร้างถนนให้เราเมื่อก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้ความลำบากในการสัญจรไปมาระหว่างตำบลธาตุกับตำบลจอมศรีนี้ลำบากมากครับ และก็เรื่องของการขนส่งเกษตรสินค้าเกษตรเนี่ยจะลำบากเป็นหลุมเป็นบ่อมากมาย หน้าแล้งมาก็ฝุ่นมากแบบนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ได้ลาดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการสัญจรไปมาแทบจะเป็นเส้นหลักในการสัญจร ต้องขอขอบคุณทางนปคสองสามมากๆ ที่มาเอื้ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ โครงการดีๆหลายๆโครงการที่เราต้องการอย่าลืมนะครับ ฝากด้วยครับมาดูแลประชาชนอีกครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
มารับใช้ให้บริการสร้างสุขคืนฐานให้ชาวประชา